เราไม่ต้องไล่ล่า เรา attract เราดึงดูด ของของเราคือของของเรา อะไรที่เป็นของเราเป็นของของเรา และถ้าเราพลาดอะไรไป นั่นเพียงเพราะว่าจักรวาลจะส่งสิ่งที่ดีกว่ามาให้เรา ขอบคุณ ขอบคุณโอกาสที่เราพลาดอันนั้นไป เพราะเรารู้ว่าเราเช็คแล้วว่าโอกาสนั้นน่ะ เราดูร้อนรน โอกาสนั้นน่ะ เรารู้สึกถึงสภาวะของการเป็นคนที่ไล่ล่า ถ้าเช่นนั้นมันไม่ใช่ของเรา โอกาสของฉัน ตัวฉันจะรับรู้ได้ว่ามันจะสบาย เบาสบาย ประตูทุกบานจะเปิด หน้าต่างทุกบานจะเปิด แสงทองจะส่องเข้ามาในจิตเรา เราจะรับรู้ได้ พลังงานที่ถูกส่งผ่านมา เราจะรับรู้ได้ มันจะง่าย มันจะแบบ warm welcome มันจะเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่น คุณจำไว้นะ ใครที่ใช่สำหรับคุณ เขาจะต้อนรับคุณอย่างอบอุ่น ใครที่ใช่สำหรับคุณ เขาจะต้อนรับคุณอย่างอบอุ่น นอกนั้นคุณไม่จำเป็นต้องพยายามสำหรับพวกเขาเลย โอเคไหมคะ?